เมนูวันนี้นำเสนอ ส้มตำ ส้มตำ ใส่พริกไปเลย 9 เม็ดพอ เลขสวย กระเทียมกลีบเดียวพอ ใส่ไป ตำ พอ แค่นี้พอ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป อันดับที่ 2 ใส่ไปเลย นี่ หอยดอง ใส่ไป ชอบกินเยอะ ใส่เยอะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย ใส่เยอะๆ ให้มันสุกๆ ใส่อีก ใส่อีก อูมามิ ใส่ไป มะนาว ใส่ไป ใส่อีก สองซีกพอ เดี๋ยวเปรี้ยวเกิน น้ำปลา ใส่ไป พอ ขาดไม่ได้เลย เพิ่มความนัว ใส่ปี๊บ ตำ ขยำ ขยำให้น้ำตาลปี๊บมันละลาย จะบอกว่าเราลืมใส่น้ำตาลปี๊บก่อนไง เออ ชีวิต โอ้ย ตาย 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 ไม่เป็นไร เรามีความพยายามสูงอยู่แล้ว หอยเราจะเละไหมเนี่ย โอ๊ย ตายแล้ว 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 ยังอยู่ มันยังอยู่ น้ำตาลปี๊บเรามันยังอยู่ ทำไงดี ทำไงดี เดี๋ยวละลายน้ำตาลปี๊บแป๊บ เราลืมไปว่าน้ำตาลปี๊บเราแช่ตู้เย็นไว้ มันเลยละลายยากนิดนึง เอาหน่อย กินเอง ไม่ได้ขาย พอแล้ว ชิมสักหน่อย อื้อหือ ได้เลย มะกอกลงไป เข้า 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 เข้ากัน ตำหอยดอง เครื่องเรามีแค่นี้ เครื่องเรามีแค่ไหน เราก็ใส่ไปแค่นั้น เสร็จแล้ว จ้าจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ส้มตำของเรากินคู่กับข้าวเหนียว และก็ไข่เยี่ยวม้า